สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมพัชพลคำพีระนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะอากาศในวันนี้ครับ จากแผนที่อากาศจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมได้พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับผมประเทศลาวตอนบนเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับผมประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับผมพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนะครับผม ลักษณะเช่นนี้นะครับผมจะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งครับ โดยคาดหมายลักษณะอากาศในวันนี้นะครับคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับผมลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับผมแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน